มีอันคอมเมนต์หนึ่งเนาะ คอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นก็คอมเมนต์มาตั้งแต่พู้นที่มินตาอยู่บ้านนั่นล่ะ เพิ่นว่าไอ้ อิหยังเกาะ มินตาหาอันเอาคนใหม่คนดีกว่านี้ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยนะคะ มาเปิดภาพมากะอยู่หม้องเก่าเนาะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ในสวนเนาะ มาอยู่ในสวนเนาะ ตอนนี้อยู่หลังบ้านข้างบ้านเนาะ การใช้ชีวิตคู่รักไทยลาว ลาวไทยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะ มื้อที่สามเนาะ มื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งเดือนสิงหาเนาะ เดือน วันที่หนึ่งเดือนสิงหา ก็สิมาหาอาหารให้หอยกินเนาะ อื้อ เบิ่งบักอึ บักอึปลูกมาก็บ่ได้กินจ้ะพี่น้อง มันบ่งาม นี่บักอึตายเบิดละ ตายเบิดแล้วบักอึเนาะ บัดหาเห็นเขาเจ้าปลูกแล้วงามงาม ต้นนั้นก็ตายแล้ว บ่ได้กินดอก อืม อืม อ๋อ อันนี้หมากลิ้นไหม้ หมากลิ้นไหม้มันจะโป่งใหม่เลยเดะ เออ เราตัดถิ้มแล้วมันโป่งใหม่เนาะ อันนี้ต้นแคคือกัน เราตด เราตัดถิ้มแล้วมันก็สิโป่งใหม่ โป่งใหม่ อ้าย บักหอย บ่ได้เอาอาหารมาให้กิน มื้อวานเก็บไปแล้วก็เลยบ่ได้เอาอาหารมาให้ เบิ่ง ต้นอัน อิหยังเกาะ ผักเน่า อือ ต้นผักเน่า ผักเน่า หมากพริก หมากพริกก็ตายเบิดแล้ว อันนี้บักหุ่ง บักหุ่งมีสามหมาก บ่ค่อยกินดอก เบิ่งบักนาว บักนาวก็บ่ค่อยได้กิน มันก็หล่นถิ้มเบิดเลย นี่ บัดอยู่บ้านแล้วซื้อเอา <laughs> บัดมาพี้แล้วปลูกมันก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยกินปานใด มันก็หล่นเบิด นี่ อันนี้ก็หล่น เดี๋ยวก็สิไปเก็บอันใส่อันอิหยังเกาะ เอาไปไว้ในตู้เย็นเนาะ เอายอดบักหุ่งนี่ให้บักหอยกินซะก่อน อือ ใส่น้ำน้อยโพดท่อนี่ เมื่อวานเปิดน้ำใส่น้อย ถ้าเราใส่น้ำน้อยนะมัน มันจะอั่นร้อน เปิดน้ำใส่อีกก่อน น้ำใส่อีก เบิ่งหมากพริกนะ หมากพริกแดงหมดเลย หมากพริก หญ้าก็ขึ้นเร็วๆเนาะ หญ้าขึ้นเร็วมาก เปิดน้ำใส่หน่อยหนึ่งอีก อันนี้ก็เป็นผักนอกนี่ ผักนอกตายเบิดละ หญ้ามันหุ้มหลายโพด มันก็เลยตายเบิดแล้ว มันมีต้นดอกแคนำ ต้นดอกแคสามต้น เบิ่งอันต้นกล้วยหั้นมันก็ลมพัดบ่นี่ มันคือไหลไปทางพู้นเบิดละ เอียงเบิดเลยเนาะ เอียงไปทางพู้นเบิดเลย อันก็บ่ได้ไปไสดอกเนาะ มีแต่อยู่เลาะเลาะบ้าน เมื่อไปอยู่บ้านก็อยู่บ้าน <laughs> บ่ได้ไปไสก็ถ่ายเลาะเลาะบ้านเนาะ มาฮอดพี้ก็อยู่เลาะเลาะบ้าน แคมเรือนเนาะ บ่ได้ไปไส บ่ค่อยมักไปเที่ยวเนาะ บ่ค่อยมักเที่ยว คือผู้ลางคนที่เขาเจ้ามักเที่ยวไปหั้นไปนี่เนาะ แต่มินตาบ่มักเที่ยว ถ้าว่าอยู่บ้านก็คืออยู่บ้าน บ่ได้ไปไส ถ้ามาพี้ก็อยู่ อยู่บ้านคือเก่าบ่ได้ไปไสเนาะ อืม บ่ได้ไปเที่ยวไปไสดอก ส่วนพ่อใหญ่สำริดก็เฮ็ดงานอยู่ในห้องคือเก่าเนาะ มินตาก็มาเบิ่งหอยเนาะ มื้อวานนี้เปลี่ยนน้ำแล้วก็เติมน้ำให้หอยหน่อยเดียว บัดนี้ก็มาเบิ่ง เก็บไอ้ใบบักหุ่ง ใบอิหยัง โอ้ นี่มี มีผึ้ง มีผึ้ง มีผึ้งเนาะ อันนี้ก็ทางหลัง ทางหลังเขาเจ้าก็มา อั่น เกี่ยวหญ้าเนาะ หม้องนี้รกของเขาเจ้าก็มาเกี่ยว ย้านงู <laughs> เขาเจ้าบ่มาเกี่ยวซ้ำ เบิ่งทางนี้ อันนี้ถ้ายามแล้งแหน่แล้วก็สิมาเสียหญ้า เสียหญ้าก็สิหาแนวปลูกเนาะ เริ่มปลูก ถ้าเราปลูกมันก็พอได้กิน ช่วงนี้มันก็คือบ่มีหยังแล้ว มันเป็นแบบนี้แห้งๆเลยเนาะทุกคน แห้งๆเลย อันนี้ขิงเนาะ ขิง ขิงน้อย มันเป็นขิงน้อยงามๆ เป็นอันบักหลายนี่ กินบ่ค่อยไหวปานใดดอก หลายแรง หลายคัก อ้าย ลมพัดวีวี ลมพัดวีวี อันนี้หลังคาเราก็ อั่น รื้อออกเบิดแล้ว เพราะว่าเรามุง เวลาเรามุงน่ะมัน มันมียุงหลายเนาะ มันมียุงหลายแล้วก็ปลูกผักมันก็บ่ค่อยได้กินเนาะ ก็เลยอั่นรื้อออก ปลูกบ่ได้กินซ้ำผักว่าสิมุงเอามาปลูกผักปลูกหยังบ่ได้กิน บ่เป็นผลเป็นหมาก อันนี้ก็อิหยังนี่ อ้าโธ่ ชามนี้น้ำเต็มเบิดเลย <laughs> อ่างนี่ กระบะอันนี้ นี่มันก็หลายอัน สองอันสามอัน มันกระบะปูนกระบะปูนใหญ่ อันนี้ท่อท่อนี่แบบตั้งมาตั้งแบบนี้แต่กี้ ปีที่แล้วเนาะ เราเอามาเลี้ยงกบเนาะ บัดนี้บ่บ่เลี้ยงเซาเลี้ยง แล้วก็ไปเฮ็ดอันอยู่อันนี้ เอากระเบื้องมาล้อมล้อมล้อมไว้ เลี้ยงได้ปีหนึ่งกินปีหนึ่งแล้วบัดนี้ ปีที่สองเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงมันก็บ่ได้กิน เพราะว่ามีนกมีงูเนาะบ่ได้กินก็เลยเซาบ่เฮ็ด โอ้มีปีหนึ่งเลี้ยงมากินจนหน้าสิเป็นกบละ <laughs> หน้าสิเป็นกบแล้วเนาะ อันนี้หัวข่าเนาะ หัวตะไคร้อยู่ทางนอกพู้นบักหลายหลายปลูกมามันก็กินบ่ทันคือกันเนาะ หัวตะไคร้อยู่ทางนอกนี่ มีอันคอมเมนต์หนึ่งเนาะ คอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นก็คอมเมนต์มาตั้งแต่พู้นที่มินตาอยู่บ้านนั่นล่ะเพิ่นว่าไอ้อิหยังเกาะ มินตาหาอั่นเอาคนใหม่คนดีกว่านี้ เจ้ายังสาวยังหนุ่มเนาะ อันนี้เลาคอมเมนต์มา มื้อนั้นก็คอมเมนต์ว่าเออเห็นมินตามาอั่นเมืองไทยพี้นะ มามินตาบอกแล้วอย่าไปหาบักเฒ่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ อือ อย่าไปหาเลาว่าซั้นเดะ เลาเว้าว่าอั่นสมพอคนบ่ดีจั่งคู่กันเหมาะสมกันเลาว่านะประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้เรื่องเรื่องนี้นะ ชีวิตของเรา เราเป็นคนตัดสินใจเอง เราสิเลือกอยู่นำผู้ใดเนาะ เราเลือกอยู่นำผู้ใด อยู่แล้ว <coughs> ว่าเออเขารักเรา เราเรารักเขาเนาะ บ่แม่นว่า มองแต่อ่าภายนอกเนาะ ภายนอก อันนี้เพิ่นนิสัยดีอยู่เนาะ เพิ่นนิสัยดีอยู่ เพราะว่าชีวิตคู่ แต่ชีวิตคู่คนเราน่ะ บ่ต้องว่าอ่า ถึง บ่ต้องว่าอ่าเรื่องอายุเนาะ อายุบ่สำคัญ สำคัญที่สุดก็คือให้เชื่อใจกัน รัก รักกัน มั่นใจกันเนาะ บ่นอกใจกัน คือมินตาต้องการคนแบบนี้เนาะ บ่แม่น อ่า เอาแล้วเขาบ่รักเรา เขานอกใจเราแบบนี้นะ อยากให้อยู่นำกัน รัก รักกัน ดูแลกันไป เชื่อใจกัน บ่ต้องให้ อ่า บ่ต้องปันใจให้คนอื่นเนาะ ต้องการแบบนี้ที่สุดเนาะ แล้วก็บ่ บ่กิน บ่เที่ยว บ่ดื่มเนาะ มินตามักคนแบบนี้เนาะ มินตามักคนแบบนี้ บ่มักคนที่มักกินมักดื่ม เฮ็ดแนวบ่ดี สิ่งมอมเมาอิหยังหั้นนะ อือ อันนี้เลา ถือว่าเลา เลาอายุหลายอยู่ แต่ว่าเลาก็ยังเบิ่งแล้วเลาก็ยังแข็งแรงกว่ามินตาเดะ เอาง่ายง่ายที่มินตาเว้าตรงตรง เว้าให้มันอันนั้นเลยเนาะ คือเลายังแข็งแรงกว่ามินตา ถึงว่ามินตาอายุน้อย เลาอายุหลายเนาะ คือเรานี่ห่างกันยี่สิบกว่าปี ยี่สิบเจ็ดปีเนาะ อืม เพราะว่ามินตาก็บ่ได้ อ่า อายุน้อยหลายปานใดเดะ อายุก็ครึ่ง ครึ่งแล้ว กายครึ่งแล้วเนาะ เออ อายุกายครึ่งแล้ว สามสิบสามปีแล้วเนาะ แต่ว่ามินตาเป็นคนที่บ่มักแต่ง บ่มักเสริม บ่มัก อ่า คือจั่งเขาเจ้าแต่งหั้นนะ แต่งหน้าไปเสริม ไปศัลยกรรมอิหยังหั้นนะ เออ มินตาบ่เฮ็ด เพราะว่ามินตาเป็นธรรมชาติ เป็นคนธรรมชาติ เป็นคนใช้ชีวิตแบบบ้านบ้านเนาะ ใช้ชีวิตแบบบ้านบ้านอีหลี บ่มักแต่งแล้วก็บ่มักกิน บ่มักเที่ยวเนาะ อืม แล้วก็มีอันผู้หนึ่งที่เป็น อ่า สาวอันหยังก็ขออนุญาตเว้าชื่อเพิ่นเนาะ เอ่อ สาวแต๋วหรือว่าสาวจ้อยอิหยังหั้นนะ ที่จริงเพิ่นเอิ้นว่าสาวแต๋วหั้นล่ะ นี่แหละที่เลาคบผู้บ่าว ผู้บ่าวอันอยู่อันบริคำไซเนาะ ถ้าผู้ใดที่เขาไปเบิ่งช่องของเขาเจ้าหั้นเนาะ เออ ยูทูบเบอร์สายบุญหั้นนะ เลาผิดหวังเนาะ คือเลาก็คือเป็นนำวาสนาเจ้าของหั้นล่ะ ถ้าคันสิว่าหั้นนะ อืม เป็นคนบริคำไซแล้วก็ถูกคนบ่ดีหั้นซั้นสาเนาะ นี่แหละที่มินตาที่ย้านที่สุดหั้นนะ ย้านที่สุดก็คือแบบนี้แหละ เลาบัก อั่น บักนั่นน่ะ พร ชื่อว่าพรเนาะ เลาเป็นคน อั่น คนบ่ดี เป็นคนกิน เป็นคนกินเสพยาอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อือ เป็นคนเสพยาเนาะ แล้วก็มา มาอยู่นำกันบ่พอเดือนซ้ำ มันก็แล้วแต่วาสนาของเรา เราสิถูกคนดี คนผู้ร้าย ผู้ร้ายอิหยังหั้นนะ เขาสิมาตั๋วมาต้มหั้นนะ อือ เป็นตาย้านแบบนี้ คือมินตาเว้าไปหั้นล่ะ บ่มักคนมักเที่ยว มักดื่ม บ่มักคนที่ อ่า มีผัวมีเมียแล้ว แล้วก็ปันใจให้คนอื่นนะ อืม มันรับบ่ได้แบบนี้นะ ต้องให้อยู่นำกันแล้วก็รักกัน แล้วก็ดูแลกันเนาะ อันนี้ก็คือถึงว่าเลา เลาสิอายุหลาย แต่ว่าเลา มินตาเบิ่งแล้วเลาก็ยังแข็งแรงกว่าเดะ คือมินตานี่นะ ถ้าเวลา อั่น ยืนโดนโดนนะ ยืนบ่ได้ ปวดแอว ยืนบ่ได้โดน แต่แต่ละมื้อที่มินตามาฮอดนี่ก็ ถ้าเวลาไปอิหยัง ไปยืนโดนหั้นนะ มันยืนบ่ได้ มันปวดแอว ยอมรับว่าร่างกายเจ้าของมันคือ ถึงจะว่าอายุน้อย มันก็ยังบ่ไหว <laughs> ร่างกายอ่อน อ่อนลง ยอมรับเลยว่ามินตานี่ยืนโดนบ่ได้ เป็นคนยืนโดนบ่ได้ ยืนโดนแล้วมันปวดแอวเนาะ แต่เลาก็ยังยืนโดน เลาก็ยังบ่ว่าบ่เจ็บหยัง เลายังแข็งแรงอยู่ ถึงว่าเลาจะอายุหลายแต่ว่าเลายังแข็งแรงอยู่เดะ ชีวิตคู่คนเรานี่บ่ต้องว่า ย้านแต่ อั่น เลาเฒ่าแล้วเลาสิหาเงินบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้ เลาก็ยังพอไปได้อยู่เลาน่ะเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็คงบ่มีหยังหลายเนาะ ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อเนาะ อ่า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวมินตาแหน่เด้อ ขอบคุณที่ อ่า ติดตามเนาะ ขอบคุณที่อันคนที่เข้าใจเราเนาะ แล้วก็คนที่บ่เข้าใจเราก็มีเนาะ ผู้ลางคนเออถามว่ามินตาเลิกกับพ่อใหญ่แล้วบ่จั่งซั้นจั่งซี้เมียหนีปะแล้วบ่อันนั้นอันนี้หั้นนะ เออผู้ลางคนก็เบิ่งแต่หัวคลิปหัวข้อเนาะ แล้วก็เบิ่งคร่าวๆแล้วก็มาคอมเมนต์เนาะ เอ่อผู้ที่เข้าใจก็เข้าใจ ผู้ที่บ่เข้าใจก็คือเออบ่เข้าใจหั้นนะอืมเอามื้อนี้ก็คงลาไปก่อนเนาะ สบายดี